รู้จักไหมนะ มีแต่ทหารเก่าเนี่ยนะ ทุกวันนี้พวกกูทหารเก่าเข้ามาหมดเลย แต่ละที่นะ เพราะเขารู้แล้วว่าศักดิ์เป็นคนยังไงตอนที่อยู่ อุดรธานีตอนเรียนหนังสือ พอดีคุยกับอาจารย์นะ เรื่องการฟ้อง กูไปเจอตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละอันนี้กูทำท่าทำเล่นนะ กำลังฟ้องเรื่องสงครามโลกครั้งที่สอง ยังไม่ได้จบครับ พี่ทหารเก่ายอมตายนั่นแหละปืนแต่ละคน ลั่นไกตัวเองได้นะ คนไทยอยู่เฉยๆอย่ามั่วอย่ามั่วเป็นคนไทยแบบไหน คนไทย พญาดำปากปิ้นบ่ กูไม่ได้ว่าเลย ขนาดเล่นไพ่น้ำกันกูยังไม่ได้ว่าเลย บักมานิจเจริญเพ่งโอเค มิสเตอร์มานิจเจริญเพ่งที่ส่งลูกชายไปไต้หวัน แล้วเมียเจ๊กเมียเจ้านะที่ว่าไปเที่ยวผู้หญิงแล้วว่าขี้เดียดนะ ที่มันตายนะ ไปนั่งแดกเหล้ากู แล้วออกมารถคันนี้นะ6410หรือ6014อีสุสีบอล แค่นั้นถอยไปสุขิตาใช่ไหมสุขถอยไป ถอยไป ถอยไปแค่นั้น แค่นั้นมึงกับเพื่อนกูละมึง อยากได้เจอหน้ากูเนี่ยให้มันก่อยเป็นทหารรับจ้างมาแล้ว โป้งเดียวจอดเพื่อนตายแทนเพื่อนได้ เล็ก สีดวงชัยเอาปืนกระบอกนั้นออกมาที่กูสั่งซื้อไว้แค่นั้นแหละ ยิงไปก็ได้แค่นั้นแหละ กูวางแล้วสืบค้นดีๆ ที่กูไปสอบโรงเรียนอาจารย์ทหารเรือแค่นั้นแหละ อย่ากูเว่าหลายนะแค่นั้นแหละกูอยากเว่าหลายกล่าวให้ตายเลย บักนี่นี่วัชิราวุธเฮาเนี่ย ตอนเตะ แค่นั้นกล่าวให้ตาย